สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาชมสวนหอมนะครับ มื้อนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ผมอยู่ที่สวนหอม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หอมแดงนะครับ อยู่ที่บ้านฮ่องคำ ตำบลเมืองจันทน์ อำเภอเมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาชมแปลงหอมเพิ่นครับ กำลังงามเลยครับพี่น้อง กำลังงาม เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นใส่ยาหยังฉีดนี่ กำลังงาม หลังจากเพิ่นว่าเพิ่นปลูกฝ่าฝนมา ฝนตกห่ำว่างหั้น มันบ่ค่อยงาม แต่ว่าตอนนี้เริ่มแก้ไขได้แล้วครับ เริ่มงามขึ้นนะครับ งามแฮงครับพี่น้อง เบิ่งแต่ละต้น โอ้ย กำลังแตกเลย พื้นที่เพิ่นอย่างหลายเลยนะครับ อันนี้เพิ่นปลูกก่อนฝนตกนะครับ เพิ่นเอายาหยังมาฉีดบุนี่ กำลังแตกยอดใสออก กำลังงามๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง อย่างงามเลย ตัวปลูกใหม่เพิ่นก็มีนะครับ เพิ่นเฮ็ดแถวนี่ เพิ่นสิเฮ็ดร่องใหญ่ๆ แน่นะครับ แปลงนี่เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่ๆ แน่นะครับนี่ เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่ ถืกกันดีกับอากาศกำลังหนาวๆ นะครับ อากาศกำลังหนาวๆ นะครับ ลมเย็นๆ หมอกกำลังลงพุ่นนะ แหม หอมก็งามปานหยังเลยหอมนี่ ตัวพู้นปลูก น่าสิ ทางพู้นคือ น่า ฝั่งข้างพู้นน่าสิปลูกก่อนนะครับ ก็ปลูกไล่มาไล่มานี่ ทางกำลังปลูกก็มีนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งทางกำลังปลูกกันนะครับ ระบบน้ำเพิ่นก็ใช้สายยางธรรมดานะครับ หดพี่น้อง เพิ่นต่อก๊อกไว้นี่ ใช้สายยางธรรมดาหด เฮ็ดจั่งใดจั่งเฮ็ดได้หลายแท้ นี่มาเบิ่งตัวปลูกใหม่กันครับพี่น้อง ปลูกใหม่ก็กำลังขึ้นแล้ว ถ้าออกก่อนปีใหม่ได้นี่ ทำเงินแน่นอนครับแปลงนี้ โอ้ย แนมเป็นพลอยว้อย นี่ตัวปลูกใหม่เพิ่น เดี๋ยวผมสิไปถามสูตรเพิ่น ปลูกแบบใดคือได้งามไวแท้ นี่ซุมปลูกใหม่ก็กำลังขึ้นเหมือนกัน เพิ่นเฮ็ดแปลงใหญ่นะครับ แปลงนี่น่าจะอยู่ประมาณ แปลงหนึ่งนี่ แถวหนึ่งน่าจะอยู่วางประมาณ 2 เมตรนะครับ เบิ่งแล้ว กะว่าประมาณน่าจะเป็น 2 เมตรนะครับ มันก็สิเหลือร่องไว้ น่าสิเป็นไว้ถ้าลากสายยางมั้งครับ เพิ่นสิเฮ็ดร่องไว้ น่าจะเป็นลากสายยาง คือก็ต่อสายยาง ต่อสายยางกดธรรมดานี่แหละ กดน้ำนะครับ โอ้ เฮ็ดร่องไว้สำหรับลากสายยางนะครับ กำลังหนาวๆ พอดีเลย เหมาะกับแปลงหอมนะครับ เจ้าของเพิ่นบ่แม่นนั่งยิ้มเปื่อยๆ อยู่บ่ หอมกำลังงาม คือสินั่งยิ้มเปื่อยๆ อยู่ หอมกำลังงาม ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแปลงหอม ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่นะครับเด้อ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนี้นะครับเด้อ หอมเพิ่นงามๆ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ